แฟลชด้วยนะ
มึงคลิกขวาที่ My Computer
อ่าภาพไปด้วยยิ่งดี
เลือก Manage
อือฮึ
เห็นไหม พอกด Manage ปุ๊บเนี่ย มาเลือกที่ Disk Management
อือฮึ
อ่ารอสักแป๊บ มันจะขึ้นมาเนี่ย
เมาส์อยู่ไหน
นี่
อ๋อ
นะไอ้ร้อยเมกตรงเนี้ยมึงคลิกขวา มึงคลิกไดซีอ่ะ แล้วมึง delete เลย delete volume ตอบ yes ปั๊บ เห็นไหมไหนร้อยหนึ่งจะหายไปแล้ว
อืม
เห็นไหม แล้วมึงก็ new สร้างใหม่
ต้อง อย่างเมื่อกี้นี่ไอ้ร้อยแม่งนั่นเราทำอะไรมันก่อนไหมหรือไม่ต้องทำ
ไม่ต้องทำเลยลบ
แค่ delete C
ลบ สี่มันก็จะกลืนไอ้
เข้ามา
เนี่ย แล้วมันก็ next ใหม่
next
ก็คือ subsize มันของมันอยู่แล้วอะ next ใหม่ drive C
มีติ๊กอะไรบ้างไหม
format ไม่ต้องติ๊กอะไรเลยไปมาเปลี่ยนชื่อ มึงจะได้ไม่งง เปลี่ยนชื่อให้เป็น system S Y S T E M นี่สะกดให้ด้วย
แล้วทำไมต้องเปลี่ยนเป็นชื่อนี้
เวลามึง ghost มึงจะได้เห็นว่ามันเป็นคือ drive system เว้ย จะได้ไม่งงไดเพราะว่าฮาร์ดดิสก์กับแฟลชไดรฟ์มันเยอะ
ถ้าลงเราลงเป็น C อย่างเดียวได้ไหม
C งง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงงรับแดกครับ
อ่าโอเคแล้วแต่เราแล้วแต่เราจะตั้งล่ะ
ภาคไม่เพราะเลย แล้วแต่เราจะตั้ง อ่า
แหมเมาส์ไปไหนแล้ว
นี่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  เห็นป่ะ อย่าลืม อย่าลืมไดซีมึงอ่ะ มึงจะต้อง set active นึกออกไหม เนี่ย make partition as active เอาเข้าไปใกล้ๆหน่อย อ่า กดตึ๊บ ตอนนี้ไดซีของท่านก็จะมาเรียบร้อยแล้ว สะอาดสะอ้านมากเห็นไหมครับ
อือฮึ
จากนั้น คุณมาที่ Norton Ghost ครับ
อยู่ข้างนี้หรอ
มากูถ่ายให้เองไอ้ที่จะพากเองถ่ายเองมาที่ Norton Ghost นะ
เอ อ
double click double click สิ มันก็จะขึ้นหน้าจอนี้มาเห็นไหม
อือฮึเป็นหน้าจอโค้ด
ถ้าอย่างแรกให้เราตอบ ตอบโอเค ให้เราเลือกที่ local อันแรก
เออมึงต้องดูในนี้ถ้าในนี้รู้เรื่องนั้น <laughs> แน่นอน
อ๋อ เลือก partition
อืม
from image กดตึ๊บ ไม่โดน ตึ๊บ ออกมาแล้ว ทีนี้มาเลือกไดรฟ์ที่เราต้องการจะ ghost ไฟล์ ghost อ่ะ ก็คือไฟล์ที่เราต้องการ มันคือ ได้ไงวะ เราลืมสร้างชื่อด้วย ลืมโทษที
หนึ่งจุดสอง
ลองหาดู มันจะต้องเป็นสักไดรฟ์หนึ่งในนี้แหละ อ๋อ มันคือไดรฟ์ D เราเลือกไดรฟ์ D
อื มสอง
มันมันจะไม่เหมือนกัน แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ที่ต้องการ เอาแค่นี้ก่อน เพราะเดี๋ยวมันจะไม่เหมือนกัน